สำหรับบริษัทไหนที่บริหารการเงินภายในด้วยการใช้เงินสดย่อยต้องไม่พลาดคลิปนี้นะคะ FlowAccount มีระบบบันทึกค่าใช้จ่ายเงินสดย่อยพร้อมลงบัญชีให้อัตโนมัติ ซึ่งจะช่วยให้การทำบัญชีนะคะ สะดวกมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่าและบันทึกได้ในคลิปนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าระบบแล้วนะคะ ให้ไปที่เมนูเลือกแอปพลิเคชันที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม 9 ช่องมุมซ้ายล่างตรงนี้ค่ะ กดเลือก My Company ค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบก็จะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาที่ My Company ค่ะ ให้เลือกคลิกช่องทางการเงินได้เลยค่ะ มุมขวาบนนะคะ จะมีปุ่มเพิ่มบัญชีสีน้ำเงินอยู่ค่ะ ให้คลิกเลือกบัญชีเงินสดย่อยได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบก็จะ pop up หน้าต่างขึ้นมาให้กรอกข้อมูลค่ะ เราก็ใส่ชื่อวงเงินสดย่อยได้เลย ว่าเป็นค่าใช้จ่ายของทีมไหน เช่นของปอนะคะ Marketing Team ค่ะ วงเงินสดย่อยตรงนี้นะคะ ว่าให้ไว้เท่าไหร่ ของปอขอยกตัวอย่างเป็น 20,000 บาท ก็ใส่ไปเลยค่ะ ผู้รับผิดชอบก็คือคนที่จะมาบริหารจัดการเงินสดย่อยตรงนี้ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่มีรายชื่ออยู่ในระบบแล้วเท่านั้นนะคะ ส่วนรายละเอียดวงเงินนะคะ ตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกและปิดได้เลย ทีนี้นะคะ เราก็จะได้บัญชีเงินสดย่อยขึ้นมาแล้วค่ะ กลับไปที่หน้าระบบนะคะ ตรงนี้ให้สังเกตยอดเงินคงเหลือค่ะ ตอนนี้มี0 บาท เพราะฉะนั้นนะคะ ให้เราทำการเติมเงินสดย่อยเข้าไปก่อนค่ะ แล้วเราก็คลิกเข้าไปได้เลย ระบบก็จะ pop up ขึ้นมาให้เราใส่รายละเอียดค่ะ ใส่วันที่ที่เราเติมเงินเข้าไปนะคะ อาจจะเป็นรอบของการจ่ายเงินในบริษัทก็ได้ค่ะ เราก็เพิ่มเป็นวันเดือนปีเข้าไปได้เลยค่ะ วงเงินกี่บาทนะคะ ก็เติมเข้าไปให้เต็มวงเงินได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือการเลือกวิธีเติมเงินเข้าไปค่ะ ว่าเราเติมเงินเข้ามาจากบัญชีธนาคารไหน เป็นเงินสด หรือจากบัญชีเงินสดย่อยอื่นๆ อย่างส่วนนี้นะคะ เป็นการโอนเงินเข้ามาค่ะ แล้วก็เลือกบัญชีที่ใช้โอนเงินเข้ามาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกและปิด เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับนักบัญชีนะคะ สามารถตรวจสอบการเติมเงินสดย่อยนี้ได้ในสมุดรายวันทั่วไปได้เลยค่ะ เพราะว่าระบบนะคะจะทำการบันทึกให้อัตโนมัติเลยค่ะ ถ้าต้องการแก้ไขหรือว่าลบบัญชีเงินสดย่อยนี้ออกนะคะ ให้ผู้ใช้งานเนี่ยเอาเมาส์คลิกไปที่จุด3จุดด้านหลัง แล้วก็เลือกเมนูที่ต้องการได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแก้ไข เติมเงิน โอนเงินออกเพื่อเข้าบัญชีอื่น ดูรายการการเคลื่อนไหวว่าบัญชีนี้มีเงินเข้าออกไปเท่าไหร่บ้าง และสุดท้ายก็คือการลบบัญชีออกนั่นเองค่ะ แต่ถ้าบัญชีนี้มีการเคลื่อนไหวหรือว่าถูกใช้งานไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถลบออกได้นะคะ ให้เราโอนเงินออกให้เป็น0 บาทก่อน แล้วก็มากดเปลี่ยนสถานะเป็นไม่ใช้งานแล้วค่ะ ทีนี้ก็มาถึงวิธีการใช้งานกันบ้างนะคะ บัญชีเงินสดย่อยนี้จะไปอยู่ในเมนูที่เรามีการจ่ายเงินออกค่ะ นั่นก็คือค่าใช้จ่าย ใบรับสินค้า ใบลดหนี้ในกรณีคืนเงิน และตอนจ่ายภาษีที่เมนูยื่นแบบภาษีรายเดือนนั่นเองค่ะ แต่วิธีที่น่าจะใช้กันเป็นประจำนั่นก็คือวิธีการบันทึกค่าใช้จ่ายใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ กลับไปที่ FlowAccount แล้วก็เข้าไปที่เมนูค่าใช้จ่ายได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หากยังไม่เคยสร้างรายการค่าใช้จ่ายเอาไว้ ก็สามารถกดสร้างใหม่ แล้วก็เลือกเอกสารค่าใช้จ่ายได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะปอขอทำจากเอกสารตัวอย่างนี้ก่อนค่ะ ให้ดูที่สถานะของเอกสารตรงนี้นะคะ ตอนนี้เป็นรอดำเนินการอยู่ค่ะ ให้กดเปลี่ยนเป็นชำระเงินได้เลยค่ะ จากนั้นระบบก็จะ pop up หน้าต่างให้มากรอกรายละเอียดแบบนี้ค่ะ ใส่วันที่ที่เรามีการจ่ายเงินออกไปได้เลยค่ะ และตรงนี้ค่ะที่ช่องวิธีการชำระเงิน ให้เลือกเป็นเงินสดย่อยค่ะ จากนั้นก็เลือกเลยค่ะว่าเราจ่ายเงินออกไปที่วงเงินไหน เสร็จแล้วก็กดบันทึก เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการเพิ่มและใช้งานเงินสดย่อยใน FlowAccount หวังว่าจะตอบโจทย์และก็ทำให้การบริหารธุรกิจง่ายและสะดวกมากขึ้นนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นการสอนเรื่องอะไรอีก ก็กดติดตามช่อง YouTube ของ FlowAccount ไว้ได้เลยค่ะ